กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกท่านทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งยุโรปเยอรมันพี่น้องคะมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งลมโชยโชยยามมื้อแลงพี่น้องคะยามมื้อแลงคุณแม่ได้เข้าสวนเขามาเบิ่งหยังติพี่น้องเขามาสำรวจตรวจเบิ่งในสวนเนาะพี่น้องว่ายังเหลือยังหลงหยังแน่ไว้แน่หนาแล้งเลยพี่น้องของกินของอยากที่มันหลงไว้เนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะคุณแม่ก็จะมา มาได้เมื่อหกเดือนที่แล้วพี่น้องคะคุณแม่ปลูกขิงไว้พี่น้องค่ะปลูกขิงปลูกสองอย่างพี่น้องปลูกใส่อันขี้มินกับขี้มินนะพี่น้องขี้มินขาวแล้วก็กะขิงขิงอ่ะมันจะเป็นขิง ปลูกใส่กระถางพี่น้องแล้วก็ ขิงมันจะได้ อ่าขิงเนี่ย เวลามันมันแก่โตมาพี่น้องเวลามันเป็นหัว ขิงเวลามันเป็นหัวเวลามันแก่แล้วใบของขิงมันจะแห้งพี่น้องมันจะแห้งลงไปแห้งลงไปเนาะแห้งคือใบอ้อยเด้พี่น้องใบอ้อยใบอ้อยเวลามันแก่มันจะแห้งเด้พี่น้องเห็นบ่ใบอ้อยข้างหลังคุณแม่ นี่ใบอ้อยจังซี่นะพี่น้องมันก็จะแห้งลงไปนี่ใบอ้อย นี่ ขิงคือกันขิงมันก็จะแห้งแห้งแห้งลงไปใบมันใบใบขิงเนาะพี่น้องแห้งแล้วก็จะเหลือแต่หัวขิงเพราะมันเหลือหัวขิงพี่น้องคะทีนี้คุณแม่ก็จะขุดหัวขิงกลับไปเอาไว้ไปกินอ่า ไว้ไปให้กับข้าวกินเนาะพี่น้องขิงก็จะมีประโยชน์ต่อร่างกายเฮาหลายอย่างพี่น้องคะแล้วอ่าต้นขี้หมิ่นนี่มันจะบ่ บ่บ่เป็นคือหัวขิงพี่น้องอ่าต้นขี้หมิ่นเวลาเราขุดลงไปมันก็จะเป็นขี้หมิ่นขาวเนาะแต่ว่าหัวหัวมันน่ะ มันก็จะเป็นหัวอยู่แต่ว่าไอ้ตัวใบมันนี่มันจะบ่แห้งมันจะบ่แล้งมันจะบ่ไหม้ไปเกรียมไปคือต้น ขิงเนาะว่าง่ายๆเนาะอันนี้ก็คุณแม่ก็จะได้ขุดขิงพี่น้องค่ะแต่ตามมาเบิ่งว่าวิธีและเคล็ดลับในการปลูกของคุณแม่แล้วขุดขิงแล้วมันสิได้หัวน้อยหัวใหญ่ส่ำใดพี่น้องตามมาเบิ่งนำกันเด้อค่ะพี่น้องนะไปไปขุดขิงก่อนขิงก็อยู่นี่ละพี่น้องเดี๋ยวไปเอาเสียมมาก่อน นี่ขิงก็จะอยู่ในกระถางนี่พี่น้องคุณแม่เห็นล่ะ เห็นหัวขิงอยู่พี่น้องนี่หัวขิง นี่หัวขิงเนาะ พอปลูกใส่กระถาง นี่ หัวขิงจะขุดเบิงตัวนี้เป็นขี้มิน ขี้มินขาว ก็จะขุดคือกัน ขุดเบิงว่า อ่า การที่เฮาปลูกจังซี่มันจะได้ผลจังใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขุดขิงกับขี้มินขาว ขิงปลูกใส่กระถางขี้มินขาวปลูกใส่พื้นข้างล่าง อ่ะตามมาเบิ่งพี่น้องค่ะ หน้าแล้งพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ โอ้ยขี้มินขาวงามงามพี่น้อง เอาไปกินเอาไปกินแกงไตปลา หัวหนึ่ง ได้แล้วขี้มินขาวบ่ต้องขุดละเบิดดอกเพราะว่ากินบ่เบิด พี่น้องขี้มินขาว แม่ขุดขี้มินขาวขึ้นมาได้ เนี่ย ขี้มินขาวพี่น้อง ปลูกเมื่อหกเดือนที่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ปลูกไว้บ่ได้รดน้ำ ปลูกไว้ช่วงหน้าฝนนั่นเด้พี่น้อง อันนั้นขี้มินขาวนี่กินกับแกงไตปลากินกับน้ำพริกพี่น้องกินแล้วแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ขับลมในกระเพาะพี่น้องค่ะนี่กินสดๆเด้อพี่น้องค่ะขี้มินขาว มันจะเหลืองอยู่ดอกแต่เหลืองบ่หลายพี่น้อง มันเหลืองนิดนึง นี่ นี่ มันบ่เหลืองแบบว่าขี้หมิ่นทั้งบ้านทั้งบ้านเฮาเด้ขี้หมิ่นนี่ นี่พี่น้องค่ะ นี่เอาเดี๋ยวคุณแม่จะขุดต่อเด้อพี่น้องขุดขิงบัดนี้ เอาไว้ก่อนขุดขิงก่อนบัดนี้ ได้ได้ ได้ได้ยังไงเนาะขุดขิงบัดนี้ ขุดขิงนี่ขุดไงดอกพี่น้อง ขุดขิงในกระถาง ดินนี่ ว้ายขิงก็ได้อยู่พี่น้อง ได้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 ขิง ขิงเก่ามันเป็นจังซี่เนาะ มาเบิ่งขิงเก่าที่ปลูก นี่หัวหัวเก่าเก่ามันพี่น้อง นี่ อันนี้หัวเก่ามันยังนี่เป็นเป็นผง ฮะอีอีนี่ นี่ โอ้ยแตกกระถางแตกพอดีพี่น้องค่ะวัดอายุไขของกระถาง ได้ได้ขิงก่อนหนึ่ง ไว้ขิงได้แล้วพี่น้อง ได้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  เบิดละคือ สิเบิดแค่นี้ล่ะโอ้ยเป็นหัวบัวใหญ่พี่น้องค่ะ เออปลูกก็ไม่ได้ปลูกไว้ใหญ่ดอกปลูกนิดเดียวล่ะ ก็เป็นซ้ำนี่แหละเนาะ อ่ะ <laughs> ให้พี่ให้น้องเบิ่งบัดนี้ ได้ขิงได้ขิงพี่น้อง พี่น้องขิง อันนี้อันนี้เป็นเป็นหัวเก่าของมันเนาะพี่น้องเนาะหัวเก่าของมัน มันปอกออกมานี่เป็นหัวใหม่ได้แค่นี้เอง อืม ได้แค่นี้พี่น้องคะ ขิง <laughs> ปลูกขิงจากกระถางบ่ได้รดน้ำ ปลูกไว้ เออ นี่ขิงเก่ากับไทยพี่น้องค่ะ อืม นี่ หอมหอมขิง อันนี้ขิงขิง นี่ขี้มิน อ้าวได้แล้วพี่น้องกลับบ้านแล้วค่ำเลยเด้นี่ ค่ำแล้วอยู่กับหมานี่ล่ะ <laughs> ไปขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ได้เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้คุณแม่ลูกซี ขอบคุณหลายๆคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเพียงแต่ว่าการที่ทดลองผิดทดลองถูกแต่ว่าสิ่งที่เฮาได้ก็คือได้เป็นอาหารได้เป็นยารักษาโรคไปในตัวพี่น้องค่ะแล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคุณแม่ลูกซีต่อไปในเด้อค่ะขอบคุณหลายๆบ๊ายบายขอบคุณค่ะ